ภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนั่นเองครับ โดยคุณครูวีรพลช่างถม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าใจความสำคัญก่อนนะครับ ใจความสำคัญก็คือข้อความนะครับสำคัญของเรื่อง ซึ่งจะตัดออกไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ นักเรียน ถ้าตัดออกแล้วจะทำให้เนื้อความนั้น ความหมายของเนื้อความนั้นเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองครับ หรือได้ใจความไม่ครบถ้วนนั่นเอง ฉะนั้นผู้อ่านต้องมีสมาธิและเข้าใจในเรื่องที่อ่านด้วยนะครับ สามารถตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ จากนั้นนำข้อความที่อ่านมาเรียบเรียงให้เป็นประโยคหรือข้อความสั้นๆ กลายเป็นใจความสำคัญนั่นเองครับ เรารู้จักความหมายของคำว่าใจความสำคัญไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการอ่านจับใจความนั้นคืออะไร การอ่านจับใจความนะครับก็คือการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านนั่นเองครับ ในหนึ่งย่อหน้าจะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียวนะครับ นอกนั้นจะเป็นส่วนประกอบนะครับ ซึ่งอาจจะปรากฏอยู่ส่วนต้น ส่วนกลาง ส่วนท้ายของย่อหน้าก็ได้ ใจความสำคัญสามารถปรากฏอยู่ได้ทั้งย่อหน้าแรก ออยู่ระหว่างกลางเรื่อง หรืออยู่ส่วนท้ายของเรื่องนะครับ แต่ในหนึ่งเรื่องนะครับจะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียวเท่านั้น ทีนี้นักเรียนมาทำความเข้าใจกับหลักการอ่านจับใจความสำคัญกันก่อนนะครับอ่าหลักการอ่านจับใจความสำคัญก็คือ อันดับแรกก็คือการอ่านนั่นเองครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนอ่านหนังสือออกอ่านหนังสือได้นะครับ การอ่านนะครับ อ่านแล้วก็คิดตาม คิดตามข้อความที่นักเรียนอ่านนั่นเองครับ เมื่ออ่านแล้วก็คิดตามแล้ว ทีนี้เราเขียนออกมานั่นเองครับ เราจะเขียนออกมาตามข้อความที่เราอ่านแล้วก็เราคิดแล้วก็เขียนออกมานั่นเองครับ ต่อมาเขียนแล้วก็นำมาเรียบเรียงเป็นประโยคให้ถูกต้องและเรียบร้อยนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างบทความที่คุณครูยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับอลองอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะครับ หลังฤดูเก็บเกี่ยว เกษตรกรมักปลูกพืชอายุสั้นและทนแล้ง พืชที่เหมาะสมได้แก่พืชตระกูลถั่ว แต่ถ้าปลูกโดยวิธีการหว่าน จะพบปัญหามีวัชพืชขึ้นแข่งกับต้นถั่วจึงยากแก่การกำจัดวัชพืชทำให้ได้ผลผลิตต่ำ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วทีนี้ไปดูวิธีการสรุปใจความสำคัญไปพร้อมกับคุณครูเลย วิธีการสรุปใจความสำคัญนะครับก็คือประกอบด้วยใคร ทำอะไร เมื่อไหร่ อย่างไร และผลสรุปเป็นอย่างไรนั่นเองครับ ให้นักเรียนลองสรุปออกมาจากวิธี การสรุปความที่คุณครูนำมาให้ในวันนี้ด้วยนะครับ ทีนี้คุณครูจะมาสรุปความให้ฟังนะครับว่าจากเรื่องข้างต้นที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูว่ามันสรุปความได้ว่าอย่างไร จากวิธีการและหลักการสรุปความ ใครก็คือเกษตรกรนั่นเองครับทำอะไรก็คือปลูกพืชตระกูลถั่วเมื่อไรก็คือหลังฤดูเก็บเกี่ยว อย่างไรโดยใช้วิธีหว่านนั่นเองครับ ผลลัพธ์ก็คือวัชพืชขึ้นแข็งและได้ผลผลิตต่ำนั่นเอง ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับการสรุปใจความสำคัญแล้ว เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยครับ